เยี่ยมหรือเปล่า โอ้ย ปีมืดจริง กลืมกลืนเลยมันกลืมกลืมเอ้ย กลมกลืนเกินสียังโอ้ย โอ้ยเหม็นหลอนเลยมันบินมันกำลังวาร์ปมาทางนี้ มันวาร์ปไปตกพื้นด้วยประเด็น เจ็บบ้างเลย เออ รู้สึกว้าเวง นี่กับใครเลยอะ ว้าเวง เวงขวางอะ ไม่มีแม้กระทั่งงัว หรือแกะหรืออะไรหรือเปล่าตามหลังผมมาหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า หลอนไปเองนะมันเอง โอ้โหเกือบตายซะแล้วเมื่อกี้ ชีวิต <laughs> เกือบหมดแล้ว โอ้ย โอเคไม่ตาย โอ้ยมันบอกไม่ตายเดินเลือดหลดปั๊บเลยเฮ้ยอย่าเล่นแกล้งผมในเกมเนี่ย เฮ้ย รู้ทันอ่ะโอ้ย บอกปุ๊บตุ๊บตับเลยโหทันใจยิง โอ้ย ทางไหนโอ้ย มาไหนๆก็เจอแล้ว เอาให้แบบเน้น มา Enderman ไม่มีใช่ไหม มาดิไอ Enderman ไหนเห็นบอกว่าอยากมองหน้าไหม ไอ้มันฉลาด ฉลาดนักเลยเด็ดโดนผมแน่นอน รู้ไปแล้วเราผมเป็นนักกังฟูใช่ไหม เฮ้ย โอ้ย ขึ้นยังไงวะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย นี่เราก็ลงมาตัวตัวดิแฮะ ลงมาตัวตัวหน่อย ไหนๆก็ลงมาตัวตัวดิมาดิมาดิ มาดิ ยิ้มทำไมฟันขาวก็กลืนไง ช่วยจะโชว์ฟันหรือจะ เก็บมาเลยอะไรมั่งดรอปอะไรมั่งไม่ได้ดรอปเลย เอ๊ะ เดือดเหม็นเหลวเนี่ยไม่ดรอปของ เอ้ย โอ้ย นะ สร้างความสมดุล สมดุลแบบนะ นี่แหละผมเรียนวิชานี่มา วิชาการสร้างความสมดุล นี่เวลาขุดน้ำเราก็ต้องว่ายน้ำแบบเต็มที่ แรงดึงดูดของมันคาบมันเยอะจังเลยวะเนี่ย ช่างมาแล้วทางก็ได้ มันก็จบแล้วเนี่ย ต่อบล็อกบ้างสิเราเนี่ย ไม่ต่อบล็อกเลยจะขึ้นอย่างเดียว เออ อีกนี่ มีตัวอะไรไหมจะห้าวไหมมีนะ มีตัวอะไรห้าววันนี้หรือเปล่า สนใจไหมนะครับ บริการเสริม ดาบคมคม บ้างไงผู้ช่วย โอ้ตกใจเลยว่าเฮ้ย โอ้ชิต เออตกใจนึกจะไม่ตายโอ้ขอโทษครับ เอา นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยจะเช้าแล้วไม่ดวงจันทร์ดวงกลายเป็นอย่างนั้นมั้งน่ะกลายเป็น เร็วแล้วว่าอายปนีแล้วเหรอ ในแก่วะเนี่ยแก่ไม่เกิดเลยอ่ะไม่มีเกิดตัวไหน เออจะเศร้าเลย Enderman ก็ไม่ drop ของ Enderman ไม่ drop ของเลยนะอยากได้ของนะ เพื่อจะ drop อะไรดีๆบ้าง ซอมบี้ก็เยอะมากเลยแต่ป่านี่ก็ป่าโคตรมืดบอกไปข้างล่างก็ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า ตะลากขาวก็ได้ skeleton ที่บินได้ด้วยโอ้โห ดวงจันทร์เหรอโอ้ยเป็นดวงที่เป็นดวงจันทร์ได้ไงวะเนี่ยนั่นดวงจันทร์เหรอนั่นแหละเล็กๆเนี่ยโอ้โห ดีนะที่ไม่เรียกผิดเนี่ย ถ้าเรียกถูกแล้วก็ ดวงจันทร์ใหญ่ดวงอาทิตย์ แน่นอนก็ดวงใจต้องใหญ่ดวงอาทิตย์แน่นอน โอ้โห ความรู้ใหม่เลยเนี่ย แต่ว่ามันคงไม่ได้ใหญ่เท่าดวงอาทิตย์มั้ง ดวงอาทิตย์บ้าอะไรเล็กขนาดนั้น ใช่ไหม นี่ดวงจันทร์ไม่ใช่ดวงอาทิตย์เว้ย เออสับสนแล้วผมลืมพูดไป เออนั่นแหละโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอะ ไป เจอสักทีเนี่ยสปอนตัวหน้าตา ว่าจะเกิดก็เกิดนะ แกะนี่ ทำให้ผมรู้ เสียสละชีพไปเลยครั้ง หาย ตบไหม มาหมัดมือก็แบบมาอีกมามาละเออมาดิมาดิเออมาดิตายไปซะอีฮ่าฮ่าฮ่า ดวงตาเล็กจิ๋วตาเท่าหัวคนเนี่ย เดี๋ยวโหนี่ซ้ำ สมองมันน้อยอย่างเลยวะเนี่ย สมองต้องใหญ่กว่านี้สิ เออมันต้องฉลาดหน่อย ดูสิขนาดผมโอ้ย ฉลาดไหมล่ะ อี เพื่อนหลับไปด้วยเอ้ยแกะเอ้ย เกิดเอ้ยพลังของอะไรกันเนอะ เดี๋ยวผมโดนเลยนี่ก็เกือบโดนลิเควียมแล้วสนม เอ้ยดีนะเนี่ยรอดไปได้ อาจจะเดินดูโวก็ได้นะครับทุกคน ดูโว ผมสามารถรู้จักเดวได้ยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้ เอ้าหวัดดีเพื่อน เราไปตามเพื่อนนายไปเพื่อนเนี่ยเพื่อนนายอยู่ไหนช่วยไปหาฝากเลยนะว่าเพื่อนนายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ฉันตามหาอยู่เนี่ย เออขอบคุณมาก อ๋อ นี่ไงเพื่อนนาย เอ้ยตายไปซะ เวลก็ดับเยอะมากเลย ดับเบี้ยงเลยเวล มันก็ไม่ได้เก่งนี่ว่าแต่ขี้เมื่อกี้มันดอยหลังผมหรือเปล่าวะนะ ผมคิดว่าจะเป็นแมงมุมนะมันตีผมเป็นแบบตาบอดด้วยประเด็น มันเอฟเฟกต์ตาบอดเลยนะ เออไม่อยากเข้าไปแล้ว เห็นแล้วรู้เลย อีตักหัวแปะเลยหัวแตกเลย
ดอกอะไรล่ะ
ดอกนี่แค่ยายแมงมุมเองอะนะเนี่ยโอ้ยไม่มีอะไรเลยโอ้ยเอาไปช่วย ไปสร้างบ้านไปนี่ ไปเราไปสร้างบ้านตรงอื่นไปกว่าไหม ริมผาเนี่ย เออ ไปสร้างในริมผานั่นน่ะแถวเนี้ยไปสร้างในใต้ดินไม่ต้องแล้ว อะไรใต้ดินตัวนี้ไม่มี เราสร้างริมผาสิ มันจะไม่ใช่ทางไม่ได้นะเราต้องมีความพัฒนา เทคโนโลยี